ข้าพระพุทธเจ้า จะใช้ศิลปวิทยาการ แต่ในทางที่เป็นคุณประโยชน์ ไม่เกลือกกลั้วในโทษ อกุศลกรรมชั่วร้าย จะสมานสามัคคี พลีประโยชน์ตนเพื่อส่วนรวม จะยึดมั่นในคำปฏิญาณนี้ไว้ ยิ่งกว่าชีวิต ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พวกเรา ชาวมหิดล ทวนทุกคน พร้อมรักสมัครสมาน จะก่อกิจ เทิดนาพระราชทาน ให้ตระการก้องลา ทั่วฟ้าดิน ให้ตระกา ก้องลา ทั่วฟ้า
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่านนะครับที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็ได้เข้าสู่พิธีพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้เราได้พยายามเตรียมให้ดีที่สุดนะครับการเตรียมการในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมีการร่วมงานกับทางหน่วยงานต่างๆทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะทำให้งานนี้ออกมาดีที่สุดนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะครับในยุคนี้เราเป็นประชากรของโลกนะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังมองนอกจากประเทศไทยแล้วเราก็มองสังคมของโลกใบนี้ด้วยนะครับทางมหาวิทยาลัยก็มีความคาดหวังว่าทุกท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ของมหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกท่านนะครับ ผมมีความภูมิใจที่เห็นพวกท่านสำเร็จการศึกษา แล้วก็จะออกไปทำงานเป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศชาติของเรา ขอให้ยึดมั่นในคำสอนของสมเด็จพระราชบิดา เจ้าฟ้ามหิดล ซึ่งสอนพวกเราไว้ว่า True success is not in the learning but in the application to the benefit of mankind. ความสำเร็จทางด้านการเรียน หรือว่าการได้ปริญญาบัตรเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับการที่จะประยุกต์เอาความรู้ที่ได้ไปทำให้เกิดประโยชน์กับมวลมนุษยชาติ keyword ที่สำคัญก็คือ MuSynergy ทำให้เกิดการทำงานผสมประสานกันระหว่างศาสตร์ต่างๆ ร่วมมือกันกับภาคส่วนต่างๆ ที่จะทำให้ได้ประโยชน์สูงสุดให้สมดัง ปณิธานของมหาวิทยาลัยมหิดลที่จะเป็นปัญญาของแผ่นดิน
คิดว่าลูกก็น่าจะเป็นแพทย์ที่ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ตามที่หนูเรียนมานะครับ แล้วก็เป็นที่รักของคนไข้ของหนูตลอดไปครับ
ก็ภูมิใจค่ะ ลูกสาววันนี้แม่มีความสุขมากค่ะ
ดีใจกับเพื่อนมากอะที่ซีรีส์ผ่านไปอย่างรวดเร็วแล้วเพื่อนก็ส่งชุดครุยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขอให้อนาคตข้างหน้าประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะร่ำรวยเงินทอง แล้วรู้สึกว่ามีความสุขในชีวิตต่อๆไปยาวๆครับ
ภูมิใจมากครับที่เขาสามารถเรียนจบทันตแพทย์ได้ ก็เป็นลูกสาวคนเดียวนะครับ อะไรก็เป็นอะไรที่ภูมิใจมากครับ
ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ลูกทำสำเร็จค่ะ ห้ามร้องทุก <laughs>
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน